เอาละครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers กันอีกแล้วเนาะและวันนี้ครับผมตามชื่อคลิปเลยมันจะมาปั้น Ranger ครับผมไฮเปอร์แม็กตัวแรกของ ไอ ดี เรานะครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นลูกรักตัวที่สองของผมนั่นเอง น้อง กินโตกิครับผมแหมตอนนี้ก็มีลังเลอยู่นะว่าระหว่างดาวินชีกับกินโตกิอัพอะไรดีแต่ผมมองไปที่ พี วี พี ก่อนนะครับก็เลยจะอัพกินโตกิก่อนเนาะเพราะว่ากินโตกิจะมีไอ้นี่นะครับผมเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับ มันจะ เมื่อแบบเราไปเจอ Ranger อีกฝ่ายที่แบบแร่สูงๆหนักๆแล้วก็แบบเพิ่มแร่เข้าไปหนักๆเลยนะครับให้อีกฝ่ายปล่อยตัวไม่ได้เลยก็เป็นตัวที่เก่งนะครับกินโตกิเนาะ โอเคผมขออัพสักครู่ครับผม โอเคเรียบร้อยเราปั้นแม็กมาแล้วแล้วก็ผมปั้นน้องเคียวกะแล้วก็น้องเซรี่อัศวินขึ้นอัตตาได้แล้วนะครับผม จาก part ที่แล้วเนาะที่เรายังอัพไม่ได้นะครับผมก็ไปหาทรัพยากรมาอัพแล้วเนาะ มาครับช่วงเวลาในการอัพ ตัวแบก พี วี พี ตัวแรกของเรานะครับผม <laughs> ไอดีบาวช้างแต่ให้กินตามาแบกก่อน ก็ น่าจะไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคเดี๋ยวรอต้องรอน้องช้างก่อนต้องรอน้องช้างเราเกิดด้วย <laughs> แต่กินธรรมะเราเกิดก่อนนะดิ มาครับคุณกินเราเกิดก่อนแล้ว ไม่หมุนอะไรเยอะแยะเลย ฮัลโหล โอเค หมุนบ่อยนะเน็ตเน็ตไม่ค่อยดีหรือเปล่าโอเคกินธรรมะครับผมเลือดอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเนาะเกียร์ฟรีเราก็ต้องได้แค่นี้แหละฮะการปล่อย Ranger ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า วิ นี่ skill ไอ้นี่มาแล้ว โอเคอันนี้คือจะอัพ max ก็ มันมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมผมว่าผมวางแผนนะครับจะอัพบาวช้างขึ้นเก้าดาวก่อนเนาะเพราะว่ามันคือ key หลักของไอดีเนี้ยคือถ้าจะไปอัพตัวอื่นเก้าดาวก่อนมันมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันไม่ได้มันไม่ได้เลยอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็ มีตั๋วไอ้นี่เหลืออยู่นะครับก็จะสุ่มๆไปเนาะ เอาเป็นพลังแล้วกัน เผื่อแบบอาจจะมีแบบตัวที่เข้าตาเข้าทีมเราอยู่ก็ได้เนาะ <laughs> ไปครับสุ่มๆก็เอามาสุ่มเล่นๆเอาตัวไปอัพไป ย่อยนะครับผมไปย่อยได้อยู่ อืม อุ้ยบอสเคเหรอ บอสเคสำหรับทีมเราก็น่าสนใจนะบอสเค ปามาคุโร่ก็โอเคนะคือสำหรับสายฟรีนะครับผมใครที่ หาตัวชนดีๆก็ปามาคุโร่ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวชนที่ดีมากตัวหนึ่งนะ เช็คสเปียร์ก็เล่นได้นะครับ <laughs> แล้วก็บอสเคไปเสริมอุ้ย บอสเคมาสองตัว บอสเคน่าสนใจนะ เพราะว่ามีผักด้วยนะครับ มีผักมีอะไรด้วย โอเค ผมขอ ไม่มี buff rate ถุงมือแฮะ ผมขอไอ้นี่เลยแล้วกัน ตู้นี้เลยนะครับ ผมต้องการถุงมือนะ กับเสื้อ แบบเผื่อออกเลยไง แบบสามชิ้นออกมาเลยอะ <laughs> เวอร์เกินอะเวอร์เกิน โอเค ขอแค่สองร้อยก่อนนะครับ สองร้อยหน่อๆก่อนเลย มา อือโป้ง โป้ง โอ้ย โป้ง อู้ รองเท้านี่ออฟดีเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอ้โห เรียบร้อยครับผม สองร้อยเราไม่ได้อะไรเลย คือสำหรับการเปิดเกียร์เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะสำหรับสายฟรีนะ โอเค ผมขอเปิดกบเนาะ เปิดกบหน่อย เพื่อเร่งนะครับ เร่งเปาช้างให้เราหน่อย คือถ้าจะ รอเล่น stage อะไรต่างๆอย่าง อุ้ย มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง ตัวที่สามไหม ก็โอเคนะ มาสองตัว มาสองตัวก็โอเคอยู่ อย่างน้อยๆก็มานะครับ สองตัว โอเค อัพเลยแล้วกัน ขออัพเลยแล้วกัน แล้วก็ที่เหลืออีก สามพัน ผมน่าจะเก็บไว้ก่อน แบบ เก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าไอเทมอะไรต่างๆของเราตอนนี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เหลือแค่อัพไอ้นี่ อัพดาวกระจายเลียวนาดนี้นะครับผมให้เพิ่มพลังชีวิตให้บราวช้างของเราสักนิดสักหน่อย หรือว่ามันจะ อัพ ตอนนี้ผมมีสองทางเลือกนะครับ ระหว่างอัพพลังชีวิตกับ อัพเกรดธาตุมืดนะครับ ผมมีอยู่สองทางเลือกนะ เพราะว่าเขี้ยวผมได้มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชิ้นเนาะ ขาดอีกสองชิ้นก็น่าจะอัพ max ได้ครับผม สำหรับเกียร์แปดดาวระหว่างเลือดกับไอ้นี่เนาะ แต่ผมจะมองไปที่เลือดก่อนนะครับ เพราะว่าอัพมืดมันก็ถ้ายืนไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม เนาะ โอเค แล้วก็ใน ผู้ที่ <laughs> ลิ้นพัน แล้วก็ในศักยภาพนะครับผมของบราวช้างคือ ทุกคนจะอัพยังไงก็คือมันขึ้นอยู่กับคนเล่นเนาะ <laughs> แต่สำหรับผมเนี่ยใครที่อยากตามผมมาก็ตามได้นะครับผม อันแรกเป็นพลังชีวิตครับแน่นอนอยู่แล้ว อันที่สองเป็นพลังโจมตีครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปความคุ้มค่าเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมจะอัพเป็นต้านทานการถอยกลับนะครับ เพราะว่าบราวช้างเนี่ยคือมันมีจุดอ่อนอยู่ที่การแบบโดนชะงักการอะไรอย่างนี้นะครับผม คือถ้าเราอัพการถอยกลับเนี่ยให้แบบขึ้นถึงห้าร้อยเราจะได้ อ่า ป้องกันการถอยกลับเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็มันเป็นตัวช่วยบาวช้างเป็นการแบบกลบจุดอ่อนไปประมาณนึงนะครับสำหรับบาวช้างของเราเนาะ แล้วก็ผมมีอะไรจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับเดือนมีนาคมในช่วงครบรอบ สิบเอ็ด ปี LINE Rangers เนาะผมแนะนำให้ทุกคนนี่ครับทุกคนเห็นนี้ไหมเป็น stage พิเศษนะครับจะได้ขนนกมานะครับผมแนะนำให้ทุกคนอ่าพยายามปั้นทีม พี ร้อยให้ได้ก่อนเนาะคือซึ่งผมมีคลิปอ่า <laughs> ปั้นแบบไอ้นี่อยู่เนาะเป็นคลิป part สามนะครับทุกคนไปหาดูได้เนาะคือผมแนะนำให้ทุกคนอัพทีม พี ร้อยก่อนแล้วก็มาพยายามเก็บขนนกจาก stage นี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าขนนกเนี่ยคือช่วงถัดจากนี้มันค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับหายากมากๆเลยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เห็นข้อดีของทีม พี ร้อยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าทีม พี ร้อยทำอะไรได้เนี่ยฮะทีม พี ร้อยก็จะเป็นการแบบเพิ่ม ไอเทมนะครับผมในการฟาร์มเนาะเพิ่มไปอีกกับสองช่องเลยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับในการที่เราเป็น ไอ ดี ใหม่ที่แบบสร้างใหม่เนาะที่ไม่ได้ดองขนนกมาอะไรอย่างเงี้ยคือผมแนะนำนะครับมาเล่น stage พิเศษตรงนี้นะครับนำขนนกที่ได้จากตรงเนี้ยไปพยายามแบบค่อยๆทำทีม พี ร้อยขึ้นมานะครับทีละตัวสองตัวเล่นไปสักประมาณอ่าสี่ ห้า หก เจ็ดวันผมก็ น่าจะได้แล้วนะครับเป็นทีม แปดร้อยทับแปดร้อยเนาะ นี่ครับอันนี้คือข้อดีของทีม พี ร้อยนะครับมันจะได้ขนนกมาแบบครั้งละแบบสองร้อยกว่าเลยนะคือถ้าเราไม่มีทีม พี ร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ขนนกแค่แบบไม่ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับบางครั้งเนาะคือสูงสุดก็ได้แค่แบบเล็กๆน้อยๆเองนะครับ <laughs> ผมก็เลยแนะนำนะสำหรับเดือนมีนาคมนะครับผมในช่วงครบรอบ สิบเอ็ด ปีนี้สำหรับ ไอ ดี ใหม่ที่เริ่มเล่นช่วงนี้นะครับให้ปั้นทีม พี ร้อยก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับทีมที่เอ่อเล่นหลังจากเดือนนี้เนาะมันจะมีแบบ stage collabo อะไรนู่นนี่นั่นก็ผมแนะนำให้ ทีม พี ร้อยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าจากเดือนนี้ไปแล้วเพราะว่าขนนกเราจำเป็นจริงๆนะครับเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะรอแบบมีช่วงอีเวนต์แบบดาวขนนกมาอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับก็ค่อยมาเล่นค่อยมาทำก็ได้หรือถ้าใครที่เล่นแบบ ไอ ดี ธรรมดาแบบจนไปเก่งประมาณหนึ่งแล้วขนนกเหลือๆเนี่ยก็มาทำทีม พี ร้อยได้นะครับเพื่อเอามาช่วยฟาร์มมาช่วยอะไรได้เนาะ โอเค ไหนดูสิทำไมหมุนนานขนาดนี้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย หมุนนานเกินอะ โอเค แล้วก็นะครับผมสาเหตุที่ผมอ่าแนะนำให้ เล่น stage พิเศษให้ครบๆทุกวันนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เป็นเศษ ชิ้นส่วนนะครับในการอัปเกรด <laughs> ในการอัปเกรด Ranger ตรงนี้มานะครับผมใน stage พิเศษเมื่อกี้เนาะที่ผมไปกดให้ดูนะครับมันจะได้ไอ้นี่มาแบบค่อนข้างเยอะแยะนะครับซึ่งเราจะได้ไอเทมพวกเนี้ยมา ซึ่งเราเอามาทำอะไรก่อนอื่นเลยเรากดมาที่แค่นี้ครับผมห้องทดลองเนาะ ในห้องทดลองเนี่ยมันจะมีการสุ่มรีทุกวันนะครับผมในการหาเนาะมันจะมีกบนะครับไม่ว่าจะเป็นกบหกดาว ultra เจ็ดดาว ultra หรือแม้กระทั่งแปดดาว ultra ก็มีเนาะคือถ้าใครที่แบบเล่นแล้วก็เก็บขนนกตามที่ผมบอกนะครับเอาขนนกไปลงใน stage พิเศษแล้วก็เอามาย่อยแล้วก็เอามาสุ่มตรงนี้นะครับเราจะได้แบบกบพวกหกดาวเจ็ดดาวอะไรมาเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าเราได้มาแล้วเราเอามาทำอะไรเราก็ต้องเอามาย่อยอีกครั้งครับผมเป็นการแบบย่อยเราย่อยอีกซึ่งการย่อยกบเนี่ยมันจะได้แบบคะแนนกบตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมเป็นกบลุงๆนะครับ ซึ่งคะแนนกบตรงนี้เนี่ย มันเอามาแบบใช้กับ ไอห้องใหม่เนาะเป็นห้องทดลองใหม่นะครับเอามาแลกกบตรงนี้ได้เนาะ มันก็เป็นอะไรที่แบบดีนะครับแบบเราไป เล่น stage พิเศษใช่ไหมครับ stage พิเศษมาได้ item มาเอามาย่อยเอามาย่อยเสร็จปุ๊บเอามาสุ่มเอากบหกดาวกบหกดาวที่ได้มาก็เอาไปย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บเราก็เอามาแลกเป็นแบบกบ hyper แปดดาวหนึ่งตัวต่อเดือนแล้วก็กบ ultra สองตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นการช่วยทำให้ ไอ ดี เราแบบ boost ได้เร็วขึ้นนะเป็นแบบเป็น trick เล็กๆอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีม พี ร้อยก็เลยมีค่อนข้างจำเป็นในการฟาร์มในช่วงแรกๆนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวแบกทีม พี ร้อยสำหรับเดือนนี้ก็ต้องไม่พ้นตัวนี้แน่นอนครับผมน้องแซลลี่ นักรบนะครับไม่พ้นตัวนี้จริงเพราะว่าน้องมี อ่า skill ที่โอเคอยู่นะ skill น้องค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็สำหรับ อ่า พี ร้อยของน้องเจสสิก้าเนาะคือ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับทุกคนมาแค่ที่ stage ที่หกสิบสองครับคือแบบเล่นนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับ ห้าสิบหกสิบ ตัวในการปั้นเจสสิก้าไอ พี ร้อยเนี่ยมันง่ายกว่าการแบบปั้นบราวน์ปั้นซินดี้ปั้นในนี้นี่อีกนะครับแต่ว่าการปั้นอ่ะพวกบราวน์ซินดี้อะไรเนี่ยมันก็มีข้อดีเนาะคือถ้าไปเล่นตามผมทุกคนก็จะได้แบบพวกเกียร์พวกอุปกรณ์มาด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สี่ดาวเนาะเอามาอัพ อ่าเกียร์ฟรีของเราให้ max หรืออัปเกรดอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะครับผมมันก็คุ้มค่ามากกว่าเนาะ โอเคเราพูดมาเยอะละผมขอไป test ของก่อนละกัน ไหนๆก็อัพ max มาแล้วลุยเลยละกันอุ้ยเนี่ยใครเนี่ย ใครมาตีเราแพ้ด้วย ไปดูซิเนี่ยดูซิ ทีมเขาเป็นยังไง เลเวล legend โอ้ย ทีมอย่างเท่อะ อย่างเก่าโอเค ไปครับลุย ทีมโอ้ย ทีมนี้ติ่มไปหรือเปล่า โอ้ยเจ็ดสิบห้าล้านทีมนี้ติ่มไปครับขอขอรีนะขออะไรที่มันแบบซูซีหน่อยแล้วกันนะครับอะไรที่มันซูซี อุ้ยทีมนี้ อืมแชมเปญอันนี้สิบสองล้าน มีตัวบินไลออส แล้วก็มีบาวช้าง อ่ะทีมนี้ค่อนข้างโอเคนะมาเดี๋ยวผมลอง test กับทีมนี้ให้ดูแล้วกัน ไปครับว่าทีมในปัจจุบันของเราเนี่ยมันจะโหดขึ้นขนาดไหนกันเชียว มาครับจังหวะนี้กินโตกิออกมาครับไม่ buff ด้วยบาวช้าง buff มาจังหวะนี้ skill ตุ้มตุ้มเห็นไหมครับเจมืดเจมืดอย่างเถื่อนครับ ตัวที่แบบโอ้โหเอยังแม่นอยู่นะ skill ยังแม่นอยู่นะครับเห็นไหม อ่าทีมเราแบบโหดขึ้นมากเลยครับจากทีม <laughs> ที่แล้วจากทีมที่เรายังไม่อัพ ultra hyper นะแต่ก็การบินเราก็ทำงานได้ดีนะครับทั้งสองตัวเราเนาะ แบบตัวหนึ่งผลักได้ตัวหนึ่งก็ทำ damage ได้ด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ทำ damage อย่างเดียวพูดอะไรเนี่ยเอาว่ามันดีนะครับผมการปั้นตัวบินสองตัวการบินสองตัวของเราตอนนี้ แต่ผมไม่ไม่น่าจะมองเป็นการสองตัวเท่าไหร่เนาะ โอเคสำหรับทีมนี้ก็ติ่มนิดนึงนะผมขอรีนะครับ ขอรีหาที่โอ้อันนี้ก็โหดไปลูกพี่อันนี้โหดเกินนะ ขนาดใส่เกียร์งั้นก็ห้าสิบสามล้านนะฮะเนี่ย โอเคขอรีนะครับขอรีนะมันโหดไปไม่ไหวจะโอ้โห บอกเจอทีมติ๋มพี่จะได้ทีมโหดเป็นไงล่ะ เอ้ยอุ้ย เมกุมินแม็กฮะอู้เกียร์ ตัวเห็นเกียร์เมกุมินไหมโอ้โหเกียร์กินโทกิก็เอาเรื่องนะอุ้ยผมว่าอันนี้น่าวัดอยู่นะครับน่าวัดอยู่ มา ผมไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหมแต่อยากลองวัดนะครับ เมกุมินอัพ max เกียร์โหดขนาดนั้นเนาะแล้วก็มีกินโทกิอ่าเรื่องสองร้อยเกียร์ก็โหดเหมือนกันนะครับ มาแล้วจังหวะนี้ตัวบินเขาปล่อยรัวมากครับแต่ตัวเราก็ การบินเราอยู่ไหนอะ เดี๋ยวโอเคการบิน มาโอ้โหเมกุมินโอเคดาวินชีเราก๊อป <laughs> ดาวินชีเราก๊อปเมกุมินมาแต่ไม่ได้ออก skill ครับผม จังหวะนี้โอ้โหบาวช้างเราก็ทำหน้าที่โอ้โหเจมทุกคนเห็นไหม เจมมืดเอาเรื่องจัดอะเอาเรื่องแบบเอาเรื่องจัดอะการใบการเสกโอ้โหทั้งเจมมืดทั้งกินโตกิครับผมใบ stun อ๋อ แล้วบาวช้างแล้วก็แบบช่วยผลักไปข้างหลังอีกครับแบบผลักไปเรื่อยๆผลักไปเรื่อยๆส่วนการบินเราก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมเลือดเราลดไปแค่ห้าสิบ เลือดลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้การบินเราเริ่มทำงานแล้วครับตัวบินเราเข้าใกล้ป้อมเราไม่ได้นะ เฮ้ยแผงหลังเริ่มหายเรื่อยๆครับมาจังหวะนี้ไล่มาไล่มาเรียบร้อยครับผม เฮ้ย อ่าทีมผมก็เอาเรื่องนะ ทีมผมเก่งใช้ได้นะครับเนี่ยตัวการบินก็ ใช้ได้ภาคพื้นก็เก่งนะครับเก่งอยู่ แต่เราน่าจะขาด damage แบบหนักๆสักตัวใช่ไหม แต่บาวช้างน่าจะทำได้อยู่นะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ skill บาวช้างก็ลึกนะลึกอยู่นะเป็นตัวพลังที่ลึกอยู่นะครับถึงแม้จะลึกไม่สู้กินโทกิก็เถอะกินโทกินี่มันแบบ <laughs> skill ลึกจริงนะ โอเค ผมขอ test เท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมไปแอบแอบเล่นแล้วกันคือ rank สูงสุดของผมตอนนี้น่าจะเงินหนึ่งนะครับ <laughs> rank rank น่าจะเงินหนึ่งเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นทองสามได้ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ part นี้ผมก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมงั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้า เอิ่ม เดี๋ยวนะ อ๋อใช่ใช่ลืมลืมลืมเอาเป็นว่าผม สำหรับไอ้ร้านค้านี้นะครับผมผมแนะนำเนาะคือสิ่งที่ต้องการจะแลกมีแค่กบเก้าดาวแล้วก็รี ไอ้นี่ใหม่รี skill ใหม่แล้วก็เพชรนะครับเป็นหลักๆเนาะสามอย่างมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเป็น เป็นแปดร้อยนะครับผมคือทุกคนก็คำนวณดีๆนะอย่างที่ผมเนี่ยผมแลกไอ้พวกนี้ไปอัพ ไอ ดี ของผมก่อนนะฮะไปอัพ ไอ ดี อัพอะไรต่างๆนานาก่อนเพื่อแบบให้ทีมของเราเก่งขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปคำนวณนะครับว่าของเราจะเหลือเท่าไหร่ ซึ่งสำหรับของผมที่คำนวณมาแล้วผมเหลืออีกพันกว่าชิ้นนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปทุกวันเนาะจะเหลืออีกพันกว่าชิ้นนะครับสำหรับแลกได้ โอเคงั้นก็ไปเจอกันใหม่ See you ฮะ